สวัสดีครับ พี่ปื้มนะครับ จากช่อง RUOK ครับ ช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับเกมครับ ส่วนใหญ่ก็จะลงเกม Free Fire ปัจจุบันช่องของผมก็มีคนติดตามอยู่ที่ 10 ล้านครับ ก็ดีใจมากครับ ผมตั้งใจออกแบบมากๆครับ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบ และขอบคุณ Free Fire ที่ให้เกียรตินี้ในการทำชุดในครั้งนี้ร่วมกันครับ ส่วนตัวผมถ้าถามถึงจุดเด่นของชุด ก็น่าจะเป็นหมวกครับ จริงๆ แอบบอกความลับนิดนึงว่าผมตั้งใจใส่รายละเอียดให้มีความเป็นปื้ม RUOK ให้ได้มากที่สุด ด้วยลายด้วยสีและลักษณะของชุดที่ร่วมออกแบบกับทาง Free Fire อยู่นาน จนออกมาดีที่สุด และคิดว่าชุดนี้ค่อนข้างลงตัวมากๆทีเดียวครับ เกม Free Fire เป็นเกมที่ทำให้ผมและพวกเราทุกคนได้รู้จักกัน Free Fire เป็นเพื่อน เป็นครอบครัว ผมมีความผูกพันกับเพื่อนในเกมมากๆนะครับ และที่สำคัญชุดนี้ทำให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งกับเกมจริงๆครับ หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการ support ผมปื้ม RUOK ครับ